สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cherry Blossa ค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันในเกม The Sims FreePlay อีกเช่นเคยนะคะ แล้วเราก็มาอยู่กับ Quest A Christmas Carole ชุดที่ สิบสาม นะคะ ชุดนี้เป็นชุดตัวจบของ Quest นี้แล้วค่ะ ก็คือชุดสุดท้ายของ Quest นี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำชุดตัวจบกันเลยจ้า ไปค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะชวนแครอลไปดินเนอร์วันคริสต์มาสค่ะ โอเค เราก็มากดที่แครอลที่นอนหลับอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เลือกนี่เลย ชวนกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้นะคะเราต้องไปโทรหาอเล็กซ์ค่ะ เราต้องมากดที่นี่เลยนะคะ ตู้โทรศัพท์สีแดงตรงนี้ แล้วก็ให้เลือกนี่ค่ะ call Alex เรียบร้อยค่ะ ข้อถัดมาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับพอลนะคะ คุณพอลก็คือคุณผีคนนี้ค่ะ นี่ผีสีขาว กดไปที่คุณพอลเลยนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งไปเลย โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราหาไอ้ทรัฟเฟิลเห็ดเหรอ ก็โอเค เดี๋ยวเรากดตรงก้อนเมฆที่ขึ้นมาในบ้านเลยนะคะ นี่ แล้วก็เลือกข้อนี้นะก็ถ้าเกิดว่ามีซิมหลายๆคนเนี่ยก็ให้ช่วยกันกดก็ได้นะคะ ตามที่ก้อนเมฆขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวรีใช้ไข่ต้มคนเดียวละกัน โอเค ในตู้เย็นยังหาไม่เจอนะคะ เอ่อ กดที่ตู้เย็นที่เดิมดีกว่า มันกดได้หลายที่แต่ว่ากดที่เดิมก็ได้นะคะ เราต้องกดทั้งหมดหกรอบนะ รอบที่สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าแล้วค่ะ รอบที่หกจ้า โอเค ผ่านไปนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราทำอาหารมื้อค่ำนะคะสำหรับดินเนอร์วันคริสต์มาสของเราเนาะ โอเค เราต้องมากดที่ตรงตู้อบตรงนี้นะคะ เตาอบค่ะ โอเค แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ มาเชฟไข่ต้มจะแสดงฝีมือเอง เรียบร้อยจ้า ข้อนี้เราต้องไปกดที่แครอลนะคะ นี่ค่ะ แครอลนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะ โอเค ถัดมา อันนี้เราต้องมากดที่เตาอบนะคะ นี่ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ โอเค ข้อนี้เราต้องกดที่แครอลนะคะ โอเค มานี่มา เดี๋ยวทายาให้ ขอบคุณครับ โอเค ข้อนี้นะคะ เราต้องกดที่แครอลค่ะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ไปเลย อ๋อ กอดกัน โอเค ถัดมานะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ ร่วมรับประทานอาหารกันในวันคริสต์มาสเลยค่ะ เราต้องมากดที่โต๊ะตรงนี้เลยค่ะ โต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วเราก็เลือก Joy Christmas Meal ไปเลยค่ะ อ้าว ทุกคนทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันคริสต์มาสนะคะ ผ่านไปเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราบอกลาแครอลนะคะ เราก็กดที่แครอล นี่ ขอบคุณนะครับ ผมต้องไปแล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ ข้อสุดท้ายบอกว่าให้ส่งซิมกลับบ้านนะคะ ก็ข้อนี้ใครที่พาซิมมากี่คนต้องส่งกลับให้หมดเลยนะ ส่งไข่ต้มกลับบ้านไป เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า จบแล้วจ้า กับการทำเควส A Christmas Carole เควสพิเศษวันคริสต์มาสกันมา สิบสาม วัน เดี๋ยวเราไปดูรางวัลกันเลยดีกว่า นี่ค่ะของรางวัลเป็นบ้าน Oblivion Square นะคะ ก็คือบ้านของแคโรลที่เราไปทำเควสกันมาเลยค่ะ ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลย นี่ ที่แน่นอนนะคะ เราได้สวนข้างบ้านมาด้วยนะคะ เหมือนที่บ้านแคโรลเลย โอเคค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รางวัลมาเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ แล้วสวยมากสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของรี่นะคะ ชอบการสอนทำเควสของรี่เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้รี่ด้วยนะคะ รี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มา